สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับช่องคอตต้อนบอยนั่นเองนะครับ วันนี้คอตต้อนจะมาแจกโค้ดใน All Star Tower Defense หนึ่งโค้ดนั่นเองนะครับ โค้ดนี้จะได้ทั้งหมด ห้าพัน gem นะครับผม โค้ดอย่างนี้เลยนะครับ อืม โค้ดนี้นะครับผมใส่ไปแล้วนะครับ จะได้ทั้งหมด ห้าพัน gem นะครับผม มาครับคอตต้อนจะเรามาสุ่มตรงนี้นะครับผม ตรงตู้นะครับ อ่าอย่างแรกเคลียร์กระเป๋าก่อนนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยฮะบวกของเรียบร้อย มาสุ่มเลย เกลือ มา เออ เปิดทั้งหมดเลยครับ เกลือมาต่อ มาต่อนะครับ คือผมไม่ได้เล่น all star มานานแล้ว เออ เอาเลยนะครับว่าตัวไหนมันเก่งไหม หรือไม่เก่งนะครับผม มาต่อ อืม โอ้โห เกลือ สีดาวล้วน สีดาวล้วน โอเคนะครับผม ผมใช้เพชรทั้งหมด ห้าพัน เพชรแล้วนะครับ คือเพชรที่ ได้จากการใส่โค้ดเมื่อกี้เลยครับ โค้ดนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย